เครือเจริญโภคภัณฑ์หรือ CP ค่ะจัดพิธีมอบรางวัลโครงการ CP ร้อยเรียงความดี 24 ชั่วโมงเชิดชูเกียรติให้กับพนักงานในเครือที่เป็นต้นแบบในการทำความดีนะคะช่วยเหลือสังคมและสร้างพลังแห่งแรงบันดาลใจในการทำความดีเพื่อผู้อื่นค่ะ เครือเจริญโภคภัณฑ์หรือ CP ได้จัดพิธีมอบรางวัลโครงการ CP ร้อยเรียงความดี 24 ชั่วโมงณสถาบันผู้นำเครือเจริญโภคภัณฑ์จังหวัดนครราชสีมานะคะเพื่อเชิดชูเกียรติให้กับพนักงานต้นแบบภายใต้เครือที่ทำความดีเพื่อสังคมสร้างพลังแห่งแรงบันดาลใจปลุกให้ทุกคนกล้าลุกขึ้นมาทำความดีในแบบของตัวเองโดยได้คัดเลือก 5 เรื่องราวความดีจากเรื่องที่บริษัทในเครือส่งเข้ามาร่วมโครงการรวม 135 เรื่องซึ่งเรื่องที่ได้รับรางวัลนะคะได้แก่เรื่องที่ 1 ค่ะกลุ่มพนักงานธุรกิจสัตว์น้ำโรงงานหนองแคจังหวัดสระบุรีบริษัทเครือเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนเข้าช่วยเหลือผู้ประสบเหตุรถบัสพลิกคว่ำมีผู้บาดเจ็บถึง 18 ราย ส่วนเรื่องที่ 2 นะคะ Hero 7-Eleven ใช้มือเปล่าทุบกระจกรถช่วยเหลือทารกวัย 9 เดือนจากอุบัติเหตุรุนแรง และเรื่องที่ 3 Rider 7-Eleven แบกถังดับเพลิงวิ่งฝ่าควันไฟช่วยดับเหตุเพลิงไหม้สายสัญญาณในชุมชน เรื่องที่ 4 พนักงาน CP Extra เก็บสร้อยคอทองคำหนัก 1 บาทได้และนำส่งคืนเจ้าของอย่างไม่ลังเลนะคะ เรื่องที่ 5 พนักงาน True Corporation นำทีมสุนัขเคนายร่วมภารกิจค้นหาผู้รอดชีวิตใต้ซากอาคารจากเหตุแผ่นดินไหว ซึ่งตัวแทนพนักงานที่ได้รับรางวัลในครั้งนี้รู้สึกภูมิใจค่ะที่ได้นำสิ่งที่เครือ CP ปลูกฝังด้านคุณธรรมจริยธรรมช่วยเหลือสังคมค่ะ
เป็นเกียรติและก็ยินดีมากนะครับที่รับการคัดเลือกให้มารับรางวัล ผมคิดว่าด้วยความที่มีมนุษยธรรมนะครับ ก็รุดเข้าไปช่วยเหลือผู้ประสบเหตุทันทีนะครับ ตามที่เราได้รับการฝึกอบรมเรื่องของการปฐมพยาบาลเบื้องต้นการกู้ภัยอะไรพวกนี้ครับ เราก็นำเทคนิคนำการฝึกอบรมอันนั้นนะเอามาใช้ให้เกิดประโยชน์จริง เราก็ให้การช่วยเหลือให้เขาพ้นจาก สภาวะที่อันตรายนั้นนะครับให้เขาปลอดภัย ก็รู้สึกภูมิใจมากๆครับ
ตอนนั้นผมไม่คิดอะไรครับ คิดอยากจะช่วยคนครับผมมีความภูมิใจมากเลยครับ ที่ได้ช่วยเหลือสังคม เพื่อนมนุษย์ด้วยกันครับผม DNA ความดี 24 ชั่วโมงนะครับ ให้เพื่อนๆ น้องๆ ทุกคนทำความดีจะเกิดเหตุการณ์ตอนไหนก็แล้วแต่ให้ช่วยเหลือ ให้เร็วที่สุดครับผม
สำหรับโครงการ CP ร้อยเรียงความดี 24 ชั่วโมงเกิดขึ้นจากวิสัยทัศน์ของนายธนินทร์ เจียรวนนท์ประธานอาวุโส เครือเจริญโภคภัณฑ์ นายสุภกิจเจียรวนนท์ประธานกรรมการเครือเจริญโภคภัณฑ์ และนายสุภชัยเจียรวนนท์ประธานคณะผู้บริหารเครือเจริญโภคภัณฑ์ที่มุ่งหวังให้พนักงานทุกคนใน CP เชื่อมั่นในคุณค่าของความดี และร่วมกันปลูกฝังวัฒนธรรมแห่งคุณธรรม ให้อย่างรากลึกในองค์กรอย่างยั่งยืน และสะท้อนหลักปรัชญาค่านิยม 3 ประโยชน์ในการดำเนินธุรกิจของเครือ ที่มุ่งมั่นทำประโยชน์เพื่อประเทศชาติและประชาชนค่ะ
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 คุณจะไม่พลาดทุกรายการสด รวมไปถึงคลิปวิดีโอที่น่าสนใจอีกมากมายค่ะ